เรื่องเล่าของโคกหนองนาบางคนก็ หู้บางคนก็บ่หู้มันคือหยังมันต้องขุดบ่ขุดแล้วมันสิได้หยังคือบ่ เสียเงินถิ่มหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสนใจอยากจะปรับเปลี่ยน แนวคิดใหม่ๆในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรนะครับปรับมุมมองใหม่ๆว่าเอ๊ะเฮ็ดข้าวให้ลงสีอย่างเดียวนี่ มาหลายส่วนอายุแล้ว มันก็ไม่ยังดีขึ้นลองแบบใหม่มันก็น่าจะสามไร่ห้าไร่ หรือจักไร่หนึ่งสองไร่ ลองคิดใหม่เบิ่งนะครับ ให้ข้อมูลยังแน่น้องหลุนเจ้าโคกหนองนานี่ให้ข้อมูลยังไงเนี่ย
เอาหมดซุอย่างเลยซะครับ
ได้ทุกอย่าง
ได้หมดซุอย่าง
ขนาดพื้นที่
สำรวจ เบิ่งพื้นที่ให้คำนวณพื้นที่ให้วางแผนออกแบบรวมทั้งรับขุดให้รับจบให้คุอย่างครับ
จบให้ทุกอย่าง
จบแบบเท่ๆแบบมืออาชีพเลย
โอ้ว้าวปาน
อืม
อันเพลงเถอะเนาะ
<laughs>
พี่น้องเอ๋ยการเกษตรทุกมือนี่เฮ็ดดีๆเนาะต้องมีการดอกวางแผน จัดสรรน้ำบ่ให้ขาดแคลนจัดสรรแปลงให้เหมาะสมจังสิทำดอกการได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าขุดหนองคู่ข้องเก็บน้ำไว้ใส่ในยามขาดแคลน สามสิบเปอร์เซ็นต์ วางแผนปลูกไม้ป่าดอกยืนต้น รวมถึงผลไม้พืชไร่พืชผัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงปักหน้าปีปลูกเขาไว้ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เฮ็ดที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ต่างๆวางแผนแล้วปลูกสร้างมีกินแท้แม่นแน่นอนสั่นแล้วพี่น้องเอ่ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอปักธงชัย ตำบลภูหลวงครับโอ้ยพุ่นนะครับพี่น้องวิว สิบล้านเลยวิวบรรยากาศภูเขาครับ วันนี้นำพาพี่น้องนะครับมาอยู่ที่ โคกหนองนานะครับที่พาพี่น้องมาเจาะลึก เรื่องเล่าของโคกหนองนาหลายคนก็เคยได้ยินนะครับเรื่องเล่าของคำว่าโคกหนองนาโคกหนองนามีทั้งโครงการของรัฐบาลมีทั้งขุดกันเอง แล้วมันเป็นจังไดไอ้โคกหนองนานี่มันดี หรือบ่ดี น่าจะขุด เอ๊ะหรือบ่ต้องขุดมันจะเสียพื้นที่นะครับขุดแล้วสิได้หยัง จากคำว่าโคกหนองนา มันสิเฮ็ดให้การเกษตรของเฮาดีขึ้นบ่ อุดมสมบูรณ์ขึ้นบ่ครับคำว่าโคกหนองนานะครับ และจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้โครงการจากรัฐบาล เฮาต้องใส่งบหลายปานใดอ่าตัวนี้สำคัญมีคนถามมาหลายมื้อนี้มาเจาะลึกเรื่องโคกหนองนากับ ผู้ที่เพิ่น ขุดเกี่ยวกับโคกหนองนาเลยนะครับมื้อนี้ก็เพราะพาเจาะลึกในระดับหนึ่งเนาะ นะครับเดี๋ยวพามาพูดคุยกับน้องเพิ่นนะครับสวัสดีครับน้องครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อเลยน้องครับ
ครับผมชื่อหลุนนะครับประทีปจันประกอบนะครับผม ครับ
พิกัดอยู่ไสครับน้องหลุนครับนี่
อ่าตรงนี้มันปะครับ
ครับผม
ตรงนี้นี่เป็นตำบล ตำบลผู้หลวงนะครับอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับผม
มาโคกหนองนานี่
ครับผม
อธิบายสั้นๆกันนะ
เนาะเอาสั้นๆเนาะ
เป็นหยังต้องโคกหนองนา
โคกหนองนานี่เอาตามภาษาบ้านๆเข้าใจกันง่ายก็คือ มันเป็นอ่าโมเดลโมเดลหนึ่งเอาไว้จัดการน้ำในพื้นที่
เป็นโมเดลหรือว่ารูปแบบหนึ่ง
รูปแบบหนึ่งในการจัดการน้ำในพื้นที่ของเฮาเนี่ยให้สามารถใส่งานได้เทิงหนาฝนหนาแล้งคือจัดการในพื้นที่ของเฮาเนี่ย ให้มันอยู่แบบยั่งยืนน่ะเออให้มีน้ำใส่ตลอดทั้งปีเอาง่ายๆเป็น
การเกษตรหัวใจก็คือน้ำ
แมนครับ
เฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดน้ำให้มีในแปลงเฮาตลอดทั้งปี
แมน
นี่คือคำตอบคำว่าโคกหนองนาเนาะน้องลุ้นครับ
ใช่ครับผมอันนี้ของโคกหนองนามันก็
ครับผม
มันก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนเนาะโคกหนองนา
ว่ามันไงครับ
โคกก็คือโคกนั่นแหละแม่นบ่หนองนา
อ่านี่เห็นกำลังดำอยู่พุ่นปาบปาบอยู่พุ่น
อ่า แมนอันนั้นนา
นั่นคือหน้า
อันนี้เดี๋ยวเราจะแยกให้เบิ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
คำว่าโคกเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นเนินสูง นะครับ
จะเห็นมองที่ยืนอยู่นี่กับแมน
แมน
ขอบมั่นกับแมน
แมนครับ
ครับ
เอาแล้วก็โคกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเอาดินจากที่การขุดหนองขุดสระนี่แหละขึ้นไปเฮ็ดโคก
คูณ
อ่าไปคูนขึ้น
คูณขึ้นไปให้สูง
แมนเพื่อที่สิเฮาได้ปลูกคงปลูกของเป็นที่อยู่อาศัยอยู่เทิง
หน้าฝนน้ำบ่ท่วมปลูกได้สบาย
ครับ แมนหลักๆก็สิเป็นเรื่องของโคกเนี่ยอาจจะเอิ้นอีกชื่อนึงว่าป่าก็ได้โคกหรือป่า
ครับผม
ครับโคกหรือป่านะครับ อันนี้เรื่องของโคกเนาะ
เรียกว่าคู่ขั้นมันล่ะไป
แมนครับร่วมกันหมดซุอย่างว่าแม่นบ่น้ำบ่ท่วมเขาเอิ้นโคกหมด
การขุดสาก็มีคู่ อ่ะครับผม
อ่า แมน ตอนนี้ เอาอย่างต่อหนองเนาะ
น้อง
หนองอันนี้หัวใจสำคัญของโคกหนองนาเลยคือหนองเพราะว่าน้ำเป็นหัวใจสำคัญนะครับหนอง หนองเนี่ย การขุดหนองนี่เขาจะเบิ่งตามลักษณะพื้นที่แล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ นะครับเฮาบ่สามารถที่จะไปแบบออกแบบอยู่กรุงเทพแล้วมาขุดอยู่อุบลได้
อืม
นะครับเฮาต้องลงไปสำรวจพื้นที่
เพราะพื้นที่ของแต่ละคนที่ต้องการเนี่ยบ่คือกัน
ให้มันเหมาะสม ใช่ครับแม่นครับ
โดยปกติแล้วเขาจะเฮ็ดหน้าแบบเชิงเดียว
อ่าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
ครับคำว่าโคกหนองนาเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนองค์ความคิดใหม่
แม่นครับ
เปลี่ยนมา เมื่อก่อนเขาเฮ็ดหน้าขายข้าวเนาะ
แม่น
เขาก็สิปรับเปลี่ยนว่าว่ามีหน้าไว้สำหรับกินข้าวมีปลาไว้ขายมีพืชหลายๆอย่างไว้หมุนเวียน
อ่า แม่น
ก็เลยเปลี่ยนคำว่าโคกหนองนาคือมีรวมๆ
ครับ
แต่ว่าคำว่าโคกหนองนาคือการจัดสรรแปลงให้มัน เหมาะสม
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องเนาะเนาะ
แม่นครับถูกต้องที่สุดเลยครับนี่จัดสรรแปลงให้เหมาะสมที่จริงแล้วนะครับตัวนี้แนวคิดนี้มันเกิดมาจากครับเพิ่นในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะเพิ่นได้
ประมาณนี้ โอ้
พระราชดำรัสมาไว้นะครับมันเกิดจากการปรับปรุงอ่าเขาเอิ้นว่า เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะที่เพิ่นแบ่งพื้นที่สามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบมาเนาะ
ครับ
ขุดสระเฮ็ดนาปลูกป่าอีกละที่อยู่อาศัย
ครับผม
พัฒนาต่อกันมาเลยครับตอนนี้ก็แบ่งพื้นที่มาคล้ายๆกันเลยเฮ็ดนาก็เป็นเฮ็ดนาอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกป่าที่อยู่อาศัยอยู่เพิ่นเอามาร่วมกันเป็นในส่วนของโคกนาก็ยังเป็นนาอยู่พัฒนาขึ้นมาอีกเทียหนึ่งนะครับผมเพื่อ
ครับผม
จุดประสงค์เดียวเดียวกันก็คือมันพออยู่พอกินพอใส่พอขายอีหยังประมาณนี้ พอแต่เฮาอยู่เองได้ อันนี้คือหลักๆของโคกหนองนาเลยครับอ่านี่ละนี่ละ
อืม เอานี่ข่าวๆของเรื่องของเราของโคกหนองนาเด้อนะครับพี่น้อง ถ้าต้องการจะขุดแน่นอนต้องศึกษาเรื่องเล่าพวกนี้เด้อนะครับเพราะว่า เฮาขุดขึ้นมาแล้วเนาะน้องลุ้นครับนะ การถมเป็นเรื่องไงก็เรื่องขุดอีก
แม่น โอ้ ยาก
<laughs> แม่นบ่ครับ
ยากแม่นครับยากแห้ง
อ่าบอกว่าโอ๊ยบ่ได้ผลดอกจากปรับเปลี่ยนเป็นแบบถมแล้วล่ะ
อ่า
ตายเลย
ตาย
จาก มากกว่าค่าขุดจักเท่า
โอ้ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ขุดอยู่ประมาณหาไร่เนาะ
หาไร
อ่าประมาณหาไร่ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องชี้แจงไปก่อนเลยว่าสำหรับคนที่อยากขุดนะครับ
ครับ
เฮาต้องเบิ่งกำลังเจ้าของเด้อ
อ่า
คนคนหนึ่งสิขุดหาไร่จังซี่บ่ได้เด้อครับ ผมบอกเลยว่าเฮาดูแลบ่ทั่วถึง
หมายความว่าเฉพาะครอบครัวน้อยๆ
ครอบครัวถ้าครอบครัวได้อยู่แต่เฮ็ดคนเดียวอ่ะบ่ได้
โอ้หมายถึงว่าเฮ็ดผู้เดียวโคโล
หาไร่
หาไรนี่ดูแลบ่พอบ่ครับ
ครับผมวิจัยออกมาแล้ว ศึกษาออกมาแล้ว คนหนึ่งคนสามารถดูได้ประมาณนะครับดูได้แบบที่ดีนี่ประมาณหนึ่งไร่ต่อหนึ่งคน
หนึ่งไร่
ต่อหนึ่งคน
พอบ่บ่เมื่อยพอเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ครับ
ถ้าหาไร่นี่มันหนักโพด
หาไร่นักโพด ผลผลิตออกมาอาจจะบ่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
โอ้ถึง
เท่าคนที่เขามีกำลังในการดูแล
ถึงว่าบางคนขุดสามไร่แล้วมันเป็นหยังคือห่างเด้อ
มันสำคัญนะครับการดูแลรักษาไผก็ขุดได้แต่ว่าเรื่องของการดูแลรักษาการเข้าใจภูมิประเทศภูมิพื้นที่ที่เขาออกแบบมาให้เนี่ย ตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแห้ง
ครับผม
ครับการดูแลรักษาโคกหนองนาถ้าไผดูแลรักษาดีมีองค์ความรู้ดีนะครับใส่ใจมันเนี่ย ผมฟันธงเลยครับ พันเปอร์เซ็นต์ จังได๋ก็สำเร็จ
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
มีอยู่มีกินตามที่วางแผนไว้ในหัวเลย
แม่นครับมีอยู่มีกินมีใส่
แถมได้ขายพร้อม
มีแบ่งปันมีแบ่งปันก่อนค่อยเอาไปขาย
แบ่งปัน ครบเลย
ขายแล้วยังบ่พอยังสามารถสร้างเครือข่ายในพื้นที่เฮาได้พร้อมเฮาสิสามารถเป็นตัวหลักในการพัฒนาชุมชนเฮาได้เลย บอก
มาเบิ่งของข่อย
บอกง่ายๆซ้ำผู้ใหญ่บ้านเลยล่ะเอา
มาเบิ่งของข่อยแล้วก็
อืม
มักบ่มักเฮ็ดคือข่อยก็ได้
อืม
เป็นเคลื่อนว่าเป็นหม่องเรียนรู้ได้เลย
แม่นเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้นี่นี่
ครับผม
คือคนที่เข้าใจจริงเขาจะเห็นได้แน่นอนว่าหนึ่งถึงสองปีแรกมันอาจจะบ่เห็นผลมันอาจจะเลี่ยนเลี่ยนเตียนเตียนจังซี่ครับเดี๋ยวพาเขามาเบิ่งอีกเที่ยนึงก็ได้บ่เกินสองปีบ่องนี้ผมฟันธงเลยเพราะว่าเจ้าของเพิ่นศึกษาดีเฮ็ดดี จุดตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดังแน่นอนผมว่าเพิ่นมีการเฮ็ด
ครับ
YouTube ของเพิ่นนำ
วิวมันงามนำเด้
ช่องนี้แม่น
น้องลุ้นพุ่นภูเขา
มีแต่ภูเขาล้อมรอบ
ด้านหลังกับภูเขา
ครับ
แล้วก็ผมสังเกตตรงนี้นะภูมิประเทศของเพิ่นมันเหมาะสมแห้งสำหรับเกี่ยวกับการเฮ็ดแบบนี้เพราะว่า
แม่น
มันมีแหล่งน้ำบักไงเลยครับตรงนี้นี่
แม่น
สาธารณะ
วิวดีมีน้ำเบิดปีครับ
พัน พันน้ำเข้ามาใส่ในแปลงได้สบาย
แม่น แปลงนี้มีน้ำเบิดปี
ครับก็ถือว่าบ่ต้องขุดลึกมาก
ตัวนี้บ่ได้สูบเขาได้ครับแค่เปิดน้ำไหลเข้ามาก็เต็ม
เห็นบ่
อ่ะ
ง่ายๆนะครับ
บ่ต้องไปเสียค่าปั๊มบ่ต้องไปเสียไฟ
อ่า ครับ
บ่ต้องไปตั้งโซลาร์เซลล์เจาะบาดาล
อืม
นี่คือการศึกษาพื้นที่ก่อนสิมีการออกแบบครับ นี่
แล้วก็มีการออกแบบว่าครับน้องลุ้นว่า พันน้ำเข้ามาตรงนี้แล้วมันต้องไหลไปตรงนี้ได้ไหลไปตรงนี้ได้
แม่นครับเราต้องออกแบบ
แม่นบ่
แม่น
มีการออกแบบนำ
ต้องออกแบบแม่นครับ
โอ
ลักษณะพื้นที่สูงต่ำ
้
หน้าที่หลังที่สูงส่ำใดสระควรจะวางอยู่ตรงไหนจังจะเฮ็ดให้เราประหยัด ตัวนี้ก็ต้องออกแบบนะครับโดยผู้ที่เพิ่นฮู้นะครับผมบ่แม่นแต่ว่า
โอ้ บ่แม่นแสดงว่า
ย่างมาแล้วฮู้เลย
น้องลุ้นเว้านี่หมายความว่า คิดว่าอย่าขุดโคกหนองนา ในความคิดนะ
ครับ
เอ้ยผมจะได้โคกหนองนาเด้ผมเห็นเขาเฮ็ดมันงามเนาะอยากขุดแหละ อ่าก็เลยไปเอิ้นแมคโครแถวๆจุกอยู่แถวบ้านที่เขาแลนดินขาย
ครับ
มาขุดให้ บางเทื่อเขาอาจจะขุดได้รูปแบบอยู่แต่ว่าความรู้เขาอาจจะ บ่ได้มีการวางแผนคือเฮา
องค์ความรู้เขาบ่บ่บ่ครอบคลุม
อืมก็สิเป็นไปได้บางคนผมคิดว่าเคยไปเฮ็ดไปแล้ว
อ่าการ ครับเป็นเป็นไปได้แม่นมีความเป็นไปได้
ก็เลยเฮ็ดให้มัน โคกหนองนามันบ่สมบูรณ์แบบในการผันน้ำแน่การถ่ายเทน้ำ
ใช่เกิดให้
หลายอย่าง
เกิดให้ภาพบ่ดีให้ชาวบ้านเฮาเห็นภาพบ่ดีไปนำอีกมุมหนึ่งตัวนั้น
นั่นคืออีกส่วนหนึ่งเนาะน้องครับ
แม่นเพิ่นเพิ่นก็คิดว่าแต่มันบ่ดี
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเฮ็ดให้มันตรงตามรูปแบบเฮ็ดตามหลักการอีหลีเฮาศึกษาอีหลีให้เต็มที่ จั่งใดก็ไปได้ครับ
น้องรุ่นครับวันนี้ผมเห็นเขาขุดไหม รูปแบบของการขุดเนาะ บางคนเขาก็เป็นรูป รูปภาพต่างๆเอ๊ะเขาขุดจังไหนมันก็เป็นรูปภาพต่างๆเขาต้องใส่วิธีใดเนาะ
อ่า โอ้ตัวนี้นะครับถ้าเฮาอยากได้รูปแบบต่างๆเนี่ยอยากเฮ็ดเป็นรูปหัวใจแน่รูปวงกลมรูปพีฟอร์ม ตัวนี้ต้องเกิดจากการสำรวจครับใส่เทคโนโลยีเทคโนโลยีการใช้โดรนบินข้างบนในพื้นที่ขนาดเล็กหรือว่าภาพถ่ายดาวเทียม
พุ่นเลย
ภาพถ่ายดาวเทียมแม่นบ่แม่นว่าสิไปย่างจิ้มจิ้มจิ้มมันบ่เป็นรูปเป็นร่าง
คำนวณพื้นที่ เอาหลังจากที่เขาได้เลยจะได้น้องโรยปูนบ่
เอา เอาเอาภาพขึ้นมา ออกแบบนะครับเข้าโปรแกรมในคอมพิวเตอร์
ขนาดนั้น
ใส่ จี พี เอส ในการปักตำแหน่งพิกัด X พิกัด
ขนาด
Y จังสิได้งามขนาดนี้เลยครับเราจังมาห้อยปูนเราจัง
โอ
ใส่ทีมขุด้ที่มีฝีมือขุดไปอีกรอบหนึ่ง
มันเหมือนกับงานแกะสลักในตัวนี้
ถูกต้องครับแม่นเป็นงานแกะสลักดินเขาเอิ่นว่าการสร้างสรรค์ผลงานดินนี่ผมใส่คำนี้เลยแม่น
โอ้ ในการขุด แต่ที่โยดที่พังนั่นเป็นเรื่องเล่าของดิน
เป็นเรื่องของดินและก็การจัดการของของของเจ้าของเพิ่นหลังจากการขุดว่าเข้าใจ
ครับ
ประเภทของดินนี่หรือยังวิธีการป้องกันการพังทลายดินเป็นยังไง
โอ้ครับผมว่าง่ายๆคือ
แม่น
งานขุดโคกหนองนาที่แบบมืออาชีพนี่ มันเหมือนกับงานแกะสลักหรือการเฮ็ดทรงผมเลยเนาะ
<laughs> แม่น
เอาเนาะพอจะได้ลองทรงเด้
แม่นครับ อ่า
อ่านี่นะเบิ่งรูปแล้ว
เจ้า เออเบิ่งรูปมาเบิ่ง
เขาก็จะ
มาแมทกับหัวเฮา
แม่นแล้วเขาสร้างเขาก็จะคอยเฮ็ดให้มันคือ
อ่า แม่นครับ
อ่าคือพอคือแล้วคือบ่มาเนี่ยเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง แม่นลุงแม็กเว้าถูกลุงแม็กเว้าถูกถูกต้องเลยครับเป็นการเปรียบเทียบที่
คล้ายๆกัน โอ้เป็นการแกะสลัก
สุดยอดแม่นครับเป็นการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย
เขาคำนวณพื้นที่ดินแล้ว เหมือนกับเขาคำนวณกระดาษแล้วเขาสิวาดอิหยังลงไป
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่แม่นมาฮอดหาอะไรอย่าขุดหยังก็ขุดบุ่มบั่มบุ่มบั่มเลย
เอ้ยบ่ได้เด้
เอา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 โดราเอมอนตรงนี้เด้อเอาตรงนี้บ่ได้
อู้ การขุดเนี่ยครับเฮาคือจังมันบ่คือนั่งวาดรูปในกระดาษเด้ครับเฮานั่งเทิงแมคโครเฮาสิขุดจังไดมันจังสิกลมได้มันยากเด้ครับเฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นแขนโดเรมอนเฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นหางเป็นหยัง
ครับ แม่นขุดออกมาแล้วว่าสิมันสิบ่คือปานใดว่าสิวายเลยเนาะ
ยากครับ แม่นครับมังกรก็เป็นเอียนหลายคนแล้วครับ
<laughs> มันมีรูปยังเนี่ยที่เขาขุดกันกันที่ไปขุดกันนี่
โอ้ ต้องบอกเลยว่าซุมื้อนี้ขุดได้เบิดคุรูป
ทุกรูป
ผมสามารถเฮ็ดได้เบิดซุรูปครับต้นไม้เป็นดาวเป็นปลาโลมาเป็นช้างเป็นมังกร
ห่วย
ขุดได้หมดครับแต่ว่าผมต้อง
เป็นนาเจ้าของแปลงเลยวะ
ขุดหน้าเจ้าของขุดได้ครับแต่อาจจะบ่รอคือเจ้าของแปลง
บ่ ห้ามให้โยดถ้าโยดนี่คือ <laughs> บ่รอ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อดู หมายความว่าเทคโนโลยีสำคัญเนาะ ทุกมือนี่
ครับเป็นเครื่องมือที่ขาดบ่ได้แล้วสำหรับทีมงาน้มืออาชีพขุดโคกหนองนาครับ
โอ ครับนี่แหละครับหมายคนเนี่ยมองว่าการแกะป้ายทุกมือนี่ก็ใส่พวกนี้ได้เขาปิ่นมาแล้วเขาแปะเขาจังแกะตามรอยมัน
แม่น
คล้ายๆกันเลยเนาะ
ครับสักลงสักลายอีหยังประมาณนี้ต้องแปะลงก่อนค่อยเฮ็ด
สังเกตเลยสักลายปอนว่ากาเกณฑ์มากก็เอาอันดินสอวาดขึ้นมาก่อนแล้ว
เออใส่คือสมัยตะกี้บ่ได้แล้วเด้
เมื่อก่อนนี่เสียเอาอันดินสอวาดพอสำเขปเนาะเดี๋ยวนี้เขาแกะลายมาแปะได้เด้
แม่นครับ แม่น
แกะแล้วก็สักตามนั้นเลย
สักตามถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้นะครับแบบนี้เลยโคกหนองนาก็คล้ายๆกัน
คือกันครับคือกันแกะแบบมาคือกันมีวัดมีสเกลคือกันอืม
ครับผม ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดี บัดนี้โครงการของรัฐ
ดีมาก
เขาเรียกว่าพัฒนาชุมชนเขาก็มีให้อยู่แต่บางทีมันก็บ่เพียงพอ
ครับ
เนาะตำบลหนึ่งอาจสิลงแค่
อ่าแม่น
หม่องสองหม่อง
แม่นครับแม่น
ครับบางทีไปขอแล้ว เขามาเบิ่งแล้วเขาว่าพื้นที่บ่ได้เขาก็ผ่าน
แม่นครับ
ไปให้ผู้อื่น
แม่นเพราะว่าเป็นแบบสำเร็จ
แบบสำเร็จรูป
ครับเอามาวาง
เขาบ่มีให้เฮาให้ตัวเลือกมากมาย
แม่นครับ
โอ้นะครับบัดนี้ถามจริงๆเถอะไอ้โครงการที่เฮาขุดเนี่ย มันใส่งบประมาณหลายปานใดถ้าคุณว่าขุดจักสามไร่เอ้าหน่อยโพดมันก็สิหน่อยโพด
สามไร่นะครับขุด
ตัวเอาประภาพคร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆเนาะ
ครับ
คร่าวๆสามไร่นี่อยู่ประมาณนะครับเริ่มต้นสักห้า
กับค่าน้ำมันแพงๆนั่นนี่
อ่ะสักประมาณห้าหมื่น
สามไร่จะขาหมื่น
เป็นต้นไปแล้วแต่ดินขุดหลายดินขุดหน่อย
นั่นอีกส่วนหนึ่ง
อ่า ครับ
ครับผม
คร่าวๆให้ประมาณห้าหมื่น
ในขนาดกลางๆเลยผมคำนวณแต่ว่าต่ำกว่านั้นก็อาจสิมี
กลางๆแม่นครับ อาจจะมีแม่นครับขุดหน่อยขุดหลาย
นะ แต่ ครับผมแต่ว่ากรณีแบบว่ามันอยู่ใกล้กันจูนใส่กันก็อาจสิคุยกันได้
อ่า แม่นครับผมไปขุด
เป็นประมาณนั้นเนาะ
ผมไปขุดอยู่บ้านลุงแม็ก
อ่า เขามาเขามาเบิงปุ๊บอุ้ยอยากได้
หน้าลุงแม็กอยากขุด อ่ะผมย้ายรถย่างรถต๊อกต๊อกต๊อกไปขุดให้
ก็
แบบนี้ราคาคุยกันได้ครับบ่ยาก
โอ
สำหรับที่แม้คโครแล้วเพิ่นง่ายง่าย
ครับผม
เพิ่นง่ายเพิ่นอยากเฮ็ดให้พี่น้องมีอยู่มีกินเพิ่นอยากสนับสนุน
บัดนี้ อีกอย่างหนึ่งน้องลุ้นการขุดของเฮานี่ เขาคำนวณรูปแบบว่าดินแบบนี้เขาจึงคำนวณรูปแบบว่าขุดแบบใดมันถึงจะบ่พัง
แม่น ครับ
อันนี้สำคัญดิ
ตัวนี้สำคัญอู้พี่แม็กถามเรื่องนี้สุดยอดเลย
บ่
การขุดสระนี่นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสองดินนะครับเป็นดินทรายกับดินเหนียวก็ได้
ดินทรายนี่โยดแน่นอนพังแน่นอน
ดินทรายนี่จังได๋ก็พัง
อ่า
วิธีการแก้แก้จังใดครับเฮาขุดให้มันเอียง slope ดึง slope ให้มันเอียงเอามือผมจังซี่ก็ได้ให้มันนอนๆไว้ก่อน
องศาให้นอนไปก่อน
แม่นอย่างอย่างอันบ่ได้นี่สามสิบห้าองศาจากพื้นดินขึ้นมา
โอ้บ่ต้อง
นี่คือตัวเลขของของ ไอ้ผมเฮ็ดมาหลายอันแล้วบ่มีปัญหา
ที่พอได้ที่ที่ว่าเฮาลองผิดลองถูกแล้วมันต้นนี่
ครับ ครับ
เราองศานี่คือว่าผ่านในประเภทดินทราย
อ่าผมจะคุยเกินเกินไปกว่านั้นจักหน่อยเนาะเนื่องด้วยผมเนี่ยจบวิศวกรโยธามาผมมีการศึกษาเรื่องดินเป็นวิชาหนึ่งที่ผมศึกษาเลยซอย
โอ้ ครับ
ผมจะหูว่าลักษณะของดิน
ซอยแปลว่าดินเนี่ยนะครับซอย
ดินแม่นซอยลักษณะของดินดินดินทรายมันจะไหลในกี่องศาดินเหนียวมันจะไหลในกี่องศาตัวนี้ผมมีการเรี้ยนมาเป็นวิชาวิชาหนึ่งของผมเลยผมก็เลยนำวิชาของผมที่เรียนน่ะจากวิศวกรมามาปรับใส่ในพื้นที่ตัวนี้ผมจะมีความเป๊ะพอสมควรนะครับอ่ะ
โอ อืม ครับ อืม บ่มันขุดซุ่มสี่ซุ่มห้า
บ่แม่นขุดซุ่มสี่ซุ่มห้า
บ่มันอยากได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่น
แม่น ดินทรายก็ต้องนอนหลายแน่ตอนนี้ดินเหนียวเฮาขุดยอมรับว่าออกมางามดินเหนียว
ครับ ครับ
สามารถขุดให้มันตั้งได้เมื่อกี้มันนอนจังซี่เนาะอันนี้เฮาตั้งจังซี่ได้เลยแล้วคลองมันจะงาม
อ่า น่า อย่างเช่นนี่เนี่ยได้น้องหลุนผ้ายางชมนะครับ
เอ้ย อ่า
นี่เป็นค่อนข้างดินเหนียว
ครับตัวนี้เป็นดินเหนียว
เขาเอิ้นว่าดินท่ามอ่ะบ้านเฮาเอิ้นว่าดินท่ามหรือว่าดินออกเหนียวจังหน่อยเนาะน้อง
อ่า บ่ ครับ
สามารถขุดตั้งในบ่โยดบ่พังนะครับ
ตัวนี้ขุดตั้งได้หกสิบองศาได้ครับ
โอ้นี่เห็นบ่
หกสิบองศาได้
ความลึกในน้องคลองใส่ไก่นี่
ความลึกของคลองใส่ไก่ตามตามตามที่นะครับเพิ่นอยากได้แล้วก็ตามที่ผมแมทที่ผมออกแบบไว้ให้เนี่ยตัวนี้ลึกอยู่ประมาณนะครับเมตรห้าสิบนะครับถึงเมตรแปดสิบตามแต่ละพื้นที่นะครับมันมันลึกบ่ซ้ำกันเพราะว่าผมไว้ถ้าเพิ่นถ้อยน้ำออกฝั่งไหนมันลึกผมก็ให้เพิ่นสูบน้ำฝั่งตั้งสูบฝั่งนั่นนะนะอ่า
การเฮ็ดคลองใส่ไก่บ่มันว่าสัตว์แต่ว่าขุดขุดขุดไป
ออกแบบให้ ครับ
มันจะมีที่ที่สูงลาดลงไปหาที่ต่ำ
แมน
เสมอ
แมนครับ
อันนี้เป็น
เฮา
ความรู้ของเพิ่นเด้อนะครับ
โต
ถ้าเฮาขุดเสมอกันอันสูบน้ำฟังพุ่นแล้วฟังพุ่นยังขังอยู่
ยังเหลือแมน
โอ้
หน้าที่ของมันคือนะครับ
ครับ
หน้าที่สำคัญของมันคือหนึ่งกระจายความชุ่มชื้นให้เต็มพื้นที่
อ่า
คลองใส่ไก่
ครับผม
ครับผมถ้าเกิดมันแรงเฮาก็สูบน้ำใส่คลองใส่ไก่ให้มันออกไปหดเฮาบ่ต้องไปเอาปั๊มสูบหดเอง
เหมาะแห้งสำหรับผู้ใดปลูกผลไม้หรือว่าพวกบักพร้าวนี่
ครับ แมนอัน
คลองใส่ไก่
แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดน้ำท่วมเฮาก็สามารถระบายน้ำออกทางคลองใส่ไก่ได้คือกันเฮาก็ตั้งสูบสูบเดียวเลยเขาก็ดึงออกไปได้เลยจังซี่นะ
โอ้ครับผมหมายความว่ามัน
ครับแมนเป่งเป่งออกไปได้นะ
มันเคลื่อนว่าพื้นที่มันลาดเอียงอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
เฮาสูบตะมองต่ำๆน้ำก็สามารถออกจากแปลงเฮาได้เบิดเลย
แมนจังจังแปลงนี่นี่เพิ่นขุดได้บ่ได้โดนนะครับนี่เพิ่นก็เริ่ม
เพิ่นกำลังเริ่มปลูก
แมนเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มเฮ็ดไปแล้ว
มะเหยาะมะแยะนะครับ ไม่พ้นตามที่เพิ่นอยากจะปลูก
แมน
มีทุเรียนมีหยังแต่ว่าดินดีเนาะน้องลุ้นครับตัวนี้
อันนี้ก็ต้อง อู้ดินดีแห้งตรงนี้ดินดีน้ำดีเจ้าของดีปัง
ครับ เจ้าของดี
ใส่คำว่าปังแท้นะครับ
บานี้การขุดน้องลุ้นครับการเก็บขอบเก็บหยังเบิ่งครับค่อนข้างจะซื้อจะใช้ได้เลยนะบ่บิดบ่เบี้ยว
ครับผม ครับ
อ่าขนาด
อัน
คือความกว้างซ้ำได้กะคงเส้นคงว่า
แม่นครับเป็นดินเหนียวมันจะบ่พังลงมา
โอ้ครับผม
มันจะอยู่ของมันอยู่จั่งซี้อยู่แล้ว
อยู่น้ำดีแห้ง
แม่น
แล้วก็ใส่ท่อเพื่อระบายน้ำ
ครับตัวนี้ไว้ทำ
ลงไปหน้าฟังปุ่น
ไว้ถ้าเพิ่นพันน้ำออกได้อู้มีหอดปลา
ครับ
ปลาเริ่มมาอยู่แล้วนี่
สามารถเลี้ยงปลาได้สบายเลยนะครับนะ
แม่นเลี้ยงปลาได้ครับตรงนี้
เลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาได้สำบายสำบายเลยนะครับตัวนี้ผมก็ฝังท่อไว้ให้เพิ่น
ฝังท่อให้พร้อมหมดอยู่นี่
แม่นครับ
ห่วย
เฮาเฮาต้องออกแบบไว้ให้เพิ่นตัวครับเพิ่นบ่ฮู้เฮาก็ต้องบอกเพิ่น
อัน น้องลุ้นเลยว่ามันขุดอย่างเดียววะเยอะนี่
ครับ
หมายถึงว่า <coughs> นอกจากการวางแผนในการขุดแล้วเนาะ
ครับ
ทั้งเบิดเลยรวมถึงการระบายน้ำน้ำ
แม่นออกแบบให้เพิ่น
ท่อเธอใส่พร้อม
เพราะว่าผมเพิ่นน่ะเจ้าของพื้นที่เพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำแต่ผมอ่ะมีเครื่องมือผมมีกล้องระดับมาตั้งเลย
โอ้
พื้นที่ตรงนั้นผมส่องตั้งกล้องปั๊บเฮาส่องเลยมันต่ำตรงนั้นเฮาก็น้ำมันไหลมาตรงนี้แน่นอนเฮาก็ได้ฝังท่อออกจากตรงนี้แหละไปหาไปหาพื้นที่เฮาสามารถระบายน้ำออกได้จังซี่นะ
ครับ โอ้มีการวางแผนให้จบเลย
แม่นครับฝังธงฝังท่อให้บ่ต้องได้คิดเองว่าแต่บอก
ครับบ่ต้องไปคิดเอง ครับ
จัดให้ครับ
ว่าง่ายคือสร้างบ้านต้องไปหาสร้างบ้านแต่ว่าคันต้องการเฮ็ดรูปแบบดินต้องมาหาโคกหนองนานี่คือครบเลย
นี่ ครบครับผม
ครับครบในเรื่องของการข้อมูล
แม่น
การเฮ็ดเทคนิคและก็องค์ความรู้ต่างๆดินในการขุดแต่ละครั้งเนาะน้องลุ้นครับ
ครับ ครับผม
ขุดแล้วมันถมยากอ้าวบอกกันเป็นแปลนนี่ไป
ครับ
ขุดแล้วมันถมยากแล้วก็พื้นที่ดินการที่จะปรับเปลี่ยนนี่ดินบ่ได้ถึกๆนะ
แม่น
ว่ามันว่าเฮ็ดแล้วโอ้ยมันบ่มักอาทิมดอกฮะเนาะ
<laughs> แม่นบ่ได้เลย
ครับจังซั่นน่ะแปลว่าโลกสวยนะเฮ็ดแล้วโอ้ยมันบ่ได้ดังใจก็เบื่อก็เศร้าไป
<laughs>
นั่นเป็นส่วนหนึ่ง
แม่นครับ
ครับผมการขุดก็ถือว่าเป็นหลักฐานของการเฮ็ดเกษตร
แม่น
ถ้าขุดดีระบบดี
ออกแบบดีมีชัยไปกว่าเคิงแล้วครับ
ออกแบบดีการจัดการในครั้งต่อไปที่เฮามีสวนมีหยังก็ง่าย
แม่น บ่บ่เปลืองบ่เปลืองเรื่องของไฟฟ้าในการสูบน้ำแม่นเฮาผันน้ำขึ้นง่าย
บ่เปลืองเรื่องงบประมาณ อ่า เออบ่บ่เมื่อย
เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องไปรดน้ำเพราะว่าคลองไส้ไก่มันให้ความชุ่มชื้นไปแล้ว
โอ
เลี้ยงปงเลี้ยงป้ลาเฮาอยากเลี้ยงบ่อนใดเฮาก็ปรับพื้นที่สูงต่ำได้
เปรียบเทียบอีกอย่างนึงเนาะอ่าโคกหนองนาเปรียบเสมือนการวางระบบน้ำเลยเด้
แม่น
ถูกต้องนี่เนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดสวนเฮาต้องวางระบบน้ำ
ถูกต้องน้ำสำคัญ
การเฮ็ดโคกนาการขุดคลองต่างคือเป็นระบบน้ำของแปลงเลย
ครับแม่น
โอ้นะครับนี่นี่แหละครับพี่น้องนะครับมาจากอุบลก็อยากสิฮู้ที่ท่านถามมา เอฟ ซี ถามถึงเรื่องเล่าของโคกหนองนาบางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้มันคือหยังมันต้องขุดบ่ขุดแล้วมันสิได้หยังคือบ่เสียเงินถิ่มหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสนใจอยากจะปรับเปลี่ยน แนวคิดใหม่ๆในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรนะครับปรับมุมมองใหม่ๆว่าเอ๊ะเฮ็ดข้าวให้ลงสีอย่างเดียวนี่มาหลายส่วนอายุแล้ว มันก็ไม่ยังดีขึ้นลองแบบใหม่มันก็น่าจะสามไร่ห้าไร่ หรือจักไร่หนึ่งสองไร่ ลองคิดใหม่เบิ่งนะครับ สนใจนะครับก็มาพูดคุยโทรมาหาปรึกษาน้องมันได้นะครับนี่
ครับผม
ให้ข้อมูลยังแน่น้องลุ้นเจ้าโคกหนองนานี่ให้ข้อมูลยังไดเนี่ย
เอาหมดซุอย่างเลยซะครับ
ได้ทุกอย่าง
ได้หมดซุอย่าง
ขนาดพื้นที่
สำรวจ เบิ่งพื้นที่ให้ คำนวณพื้นที่ให้ วางแผนออกแบบรวมทั้งรับขุดให้ รับจบให้คุอย่างครับ
จบให้ทุกอย่าง
จบแบบเท่ๆแบบมืออาชีพเลย
โอ้ว้าวปาน
อ่า
มันเพ่งเถอะเนาะจบแบบเท่ๆก็คือมาหาเพิ่นจบนี่เรื่องราวของคำว่าโคกหนองนา
<laughs> แม่นครับ
เรื่องราวของ คือจบแบบบ่ต้องกังวล
แม่นครับ
โคกหนองนาเปรียบเสมือนการวางระบบน้ำในแปลงดีๆนี่เอง
แม่นครับ
นะครับ วางระบบน้ำดีการจัดการง่ายในอนาคต
แม่นครับถูกต้อง
ทุกๆอย่างจะง่ายขึ้นและก็เฮ็ดให้เฮาประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดโคกหนองนาหลายขึ้น
บ่เมื่อยลดความเมื่อยเรา
ครับ คันคิดสิขุดโคกหนองนาแล้วเนาะ
ลด ครับผม
วางแผนให้ดี
แม่น
ถ้าเฮ็ดบ่ดีขุดบ่คือ
มันจะ
เฮ็ดไปแล้วมันห่างมันมน คนล่อสมน้ำหนาเครื่องบ้าน
<laughs>
กูว่าแล้ว <laughs> อย่าไปเฮ็ดคือข่าว <laughs> เอาสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นหรือว่าปรึกษาน้องดุลได้ทั้งไลน์ทั้งเฟซ
ครับผมครับผมมี
ประมาณนี้เนาะ ครับให้คำปรึกษาก่อน
ครับ
ตัดสินใจ
แม่น
ในการขุดกับบ่แพงพูดคุยกันได้
แม่นครับ
นะครับเนาะบ่ต้องรอคิวจากรัฐดอกมีมีตอนนี้คิวหลายอยู่วะเพราะมีแน่อยู่
ก็จองคิวของปีหน้าก็พอ พอมีคิวว่างให้อยู่ครับผม เพราะว่าผมจองคิวข้ามปีคือกัน
เอา พูดคุยเลยนะครับเข้าแล้วไผสิขุดนะครับเขตใด
ครับแม่น ช่วง
จกจกเขตใดเนี่ย
รับทั่วไทยครับผม
ทั่วไทย
แม่นครับ
ห่วย
ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังขุดอยู่ทั่วอีสานนี่เลยนะครับผมบ่ต้องห่วง
ปาดนั่นเลย ปาดรับทั่วไทย
บ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องย้านว่าพื้นที่นี้มันไกล
บ่
ผมบ่ไปผมไปหมดครับ
หมดแล้ว ไปเบิด
คุหม้อง
ก็จะออกค่าน้ำมันให้
อยากสนับสนุน เอาจำจักหน่อย <laughs> ครับผม
เอาวันนี้ขอบคุณน้องลุ้นนะครับข้อมูลเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับผม